เคทำอะไรเนี่ยอ้าทำอะไรมึงไม่รู้วันนี้ลูกชายกูบวชเนี่ยฮะเอ้าแล้วพี่ก็ไม่รู้เหรอนี่จะพาลูกข้ามไปวัดนู่นโอ้พี่ยังไม่รู้อีกแล้วเนี่ยไปพี่แย้มกับผู้ใหญ่ห้อยทะเลาะกันห้ามฝั่งนี้ฝั่งนู้นข้ามหาคันแล้วมันเกี่ยวอะไรวะผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันก็เรื่องของผู้ใหญ่สิวันนี้ลูกบ้านจะไปเกี่ยวอะไรเราพี่ไม่เชื่อก็ตามใจพี่อยากตายก็เอาใจเอาตามใจพี่แล้วกันก็มมนต้องบวชวันนี้ได้เลิกมาวันนี้นะเนี่ยไม่ได้เว้ยเคนึงจะข้ามมาบวชฝั่งนี้้ไไม่ด ผู้ใหญ่สั่งว่าถ้าใครข้ามมายิงไส้แตงจริงด้วยเอาแม่เฮ้ยแต่เราห้นะยังไงวันนี้ลูกฉันก็ต้องบวชนะนี่ลูกฉันสาโกนหัวลออมาตั้งหลายปีแล้วนะบวชไม่ได้ไอ้ฉันเองนะมีปัญหาอะไรหรอกแต่ผู้ใหญ่เขาไม่ยอมเพราะเองก็รู้อยู่แล้วดีเอาแล้วนัดหมอทําฝันไว้ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นใช่ไหมเอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เฮ้ยไอ้เปียกไอ้ปูนมเมื่อกี้คนไข้ของแกอยู่ฝั่งนี้นะฉันยังไปตามหมอฉันมาให้เลย เพราะฉะนั้นแกก็ไปตามหมอแกมาทำขวัญฝั่งนู้นฉันจะบวชฝั่งนี้เอางั้นเหรอเออโอเคไหมพี่โอเคอ่ะอ่ะหมอหมอไปลูกไปไปปมาแล้วเนอะเออโอ้มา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 เอาข้ามมาสิเอาหน้าข้ามมาเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาทำไมข้ามไม่ได้ปู่ใหญ่เขาไม่ให้ข้ามมาอ๋อหน้าข้ามข้ามมานี่เอองั้นเดี๋ยวหมอข้ามไปโน่นเพวกแกก็ข้ามไปไม่ได้เอาเราจะเน็ตหมดอย่ามัวช้านะครับเออ เน่จะทาหรือเปล่าไม่ใช่จองว่างอะไรนักหนานะครับเน่ขนาดผมมีงานผมยังมาทําขวัญให้เนี่ยมีงานที่ไหนวะที่นี่ที่แหละนี่ต้องรีบทานะครับหมอทําขวัญสามคนเนี่ยคิวทองนะครับขอโทษโเ,เดือนหน้านี่ถ้าใครจะหางานนะรีบหามีว่างอยู่เฉพาะวันที่หนึ่งวันที่สองเท่านั้นทีนี้ก็จะไปว่างอีกทีกันน้ ว้นเลยวันที่สามวันที่สี่ที่หนะ้าแล้วก็จะไปว่างอีกทีกันนู้นวันที่หกที่เจ็ดที่แปดแล้วก็จะไปว่างพอละบอกเขาบอกว่างทั้งปีกินผักบุ้งจนพุงเขียวเลยเนะี่ยเอางี้เอางี้ถ้าจะทำขวัญนานคะแกก็ทำป่งนี้แล้วหันะบวงไปป่างโน้น เอางั้นใช่ไหมอย่างนี้ไปพี่มันก็ได้ดิมัดตรงมัดจํำเขาเอาไปหมดแล้วนี่ลูกจะได้บวชทันที่าทนทีเล้ลูกใบสีนี่เอาไว้ฝั่งนี้เลยใช่ไหมเอาไว้ฝั่งนู้นเดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยแบบข้ามข้ามูากเลยลูกลำบากลำบนจริงๆวันนี้เป็นวันสิริมงคลงานบุญอันยิ่งใหญ่ซึ่งพ่อนาคก็จะได้บวชอยู่ในล่มกาสาวะพ่อของนาคแม่ของนาคมีอะไรก็บอกนาค แล้วก็บอกหน้าให้ตั้งใจฟังสิ่งที่หมอจะพร่ำพรรณนาต่อไปนี้ครับเป็นอะไรเนี่ยนี่กับเจ้าน้ำตาเลือเกิน อดเแม่ผมจะบวชแค่เจ็ดวันแค่นั้นจะร้องห่มร้องไห้ทำไมละเนี่ยฮะเอ,อตั้งอกตั้งใจนะลูกนะครับนะพ่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาไว้นะเวลาหมอก็ทำฝันนะนึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่นะตั้งใจดีๆพรุ่งนี้ลูกก็จะไม่เป็นคนแล้วอา้าว แล้วจะเป็นอะไรอ่ะลูกก็เป็นพระยังไงแล้วลูกอ๋อนะตั้งจิตตั้งใจเดีอาหมอจ้ะเรียบร้อยหรือยังจ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะตั้งตกตั้งใจสดับรับฟังเรื่องพิธีโอ้โหชิบหายเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยยุงพี่ยุงไหนยุงกัดหน้าไม่ได้พี่เลือดไหลพี่เลือดไหลที่ปวดไม่ได้นะเขาฆ่าเลยนะตามตำราโอ้โหได้มงตบลูกกูขนาดนี้เลยเหรอ ก็ยุ่งกับพี่เลือดมันไหลอ่ะปวดไม่ได้มึงไม่ต้องห่วงเลือดไหลมึงห่วงลูกกูสมองจะไหลหรือเปล่าในตอนนี้พอดูลูกสิเอาสรวมกันไปหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะลูกโอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูออดูดูดนโมตัสสะจ้ำได้ไหมลูกท่องได้ไหมได้ครับพ่อท่องกับพ่อฟังสิลูกเสสังมังคะรายาลาเข้ามาครับลาเข้าระพี่ก็ตบชั้ขนาดเนี้ยโอ้ยตั้งใจนะลูกนะไม่อ่านนะลูกนะพ่อฮะผมว่ารีบทำขวัญเถอะเอาเอาตจ้าหมอได้แล้วใช่ไหมจ๊ะได้แล้วครับจ้า ลำดับแรกเป็นการชุมนุมเทวดาโดยหมอพวงครับซีซีบรวรวิเศษข้าพเจ้าจะขออันเชิดเทพพญดาเทวดาทุกวิมานเมตเมืองสว่างเ,เดี๋ยวเดี๋ยวามาทำไมครับ อ้าวเห็นว่าชุมนุมเทวดากลัวจะไม่ครบองค์ประชุมก็เลยมาตัวไม่ต้องมามาเฉพาะบารมีออจ้ะหนูรับเฉพาะกิจไหมจ๊ะวันนี้ชิ้นงูเหลือที่พี่ว่าสงสัยจะใส่ทานใหม่ว่าขยันจังตอบครับก้ออันเชิญเทพพยดาทุกวิมานเมตเมืองสวรรค์ เทพเจ้าผู้ทรงมหันเรืองฤทธิ์ของอันเชิญเทพารักปู่เจ้าสมิงไารสำรองสมุดประการขอครับผมว่าเราอยู่บริเวณสีแยกอสพทดีกว่าครับผม แถวปู่เจ้าสมิงไทยเนี่ยผมบอกตรงว่ารถแม่งโคตรติดเลยครับผมแถวนี้ี่วาพี่ตรงนี้เอาบริเวณนี้มันหลายแยกไงหลายแยกออกขึ้นขวางได้ไงแจกจ่ายก็ไปได้รวบลัดไปเลยดีกว่าจะได้กล่าวถึงบีดอนมารดาว่าที่มาเป็นอย่างไรครับขอครับน้ำพริกขายดีไหมครับ ขายดีสิจ้ะอร่อยมากเลยกินประจำเลยครับเตินเช้ามาบางทีไม่มีข้าวผมก็เอานํำพริกเผาเนี่ยทานขนมปังแล้วก็ทานอร่อยมากครับผมจ้ำพริกแม่ปะรนอมแหมพูดแบบนี้รู้เลยว่าคอเดียวกัน <c oughs> บอกกับเขาไปเลยสิของเราอ่ะยี่ห้อพันไทยนรสิงห์เอ้ใครออกไปดูน้ำพริกข้างนอกที่ยี่ห้ออะไรวะข้องควรทำขวัญก่อนใจเย็นๆยัวอะไรนี่แกไม่มีกิจการอะไรให้ฉันโปรโมทบ้างเลยนี่ก็กะจะรับน้ำพริกเข้าไปขายนี <lawsuit royable> ่เลยขอบใจจ้า มีเบอร์ไหม่ันนอมไหมมีแต่เบอร์ทันทายเดี๋ยวบอกไปข้างนอกในนาขากลับหยิบติดไม้ติดมือไปวันนี้ห้ากระปุกหนึ่งรแต่ถ้าวันนี้เป็นพิเศษนะครับรอบท้ายแล้วห้ากระปุกหนึ่งรอแต่ถ้าใครซื้อกระปุกละหนึ่งเราจะแถมสี่กระปุก วันสุดท้ายแล้วครผมท่านแกนี่ฟังแล้วปวดหัวดีเนาะลูกลูกจ๋าอะไรแม่แม่ก็นี่ของแท้ของแท้เอาให้เขดูสิอันนี้ลูกอันนี้ของแท้ๆเลยลูกเห็นไหมนี่นะโอ้โหแม่น้ำพริกตะยงซื้อมาทำไมต้องเยอะแยะซื้อที่ไหนไม่รู้ใครไปทิ้งไว้ข้างถังขยะโยกแยะหมดเลยลูก ว่านะกินไปก็คงจะไม่อร่อยอะ่ะนี่เอาไปขัดฝาบาทอ่ะเงาวัดเลยลูกใส่รวมไปเลยมแม่าาแม่แม่แม่พูดแบบนี้ไม่กลัวเจ้าของเขาได้ยินแล้วจะเสียใจเหรอ, <c oughs> อหมอไม่มีอะไรแล้วจ้ะไม่มีอะไรแล้วเหรอจ้ <c oughs> ะโชคดีนะเป็นน้ำพริกตะยงยี่ห้ออื่นไม่ใช่ตะยงยี่ห้อฉันมีสองตะยงไอ้บ้าอ้าวฟังนะพ่อนาคนะอืม บันี้ข้าพเจ้าจะพระ่ำพรรณาถึงที่มาของบิดามาดาของคนอนาอากว่ามีที่มาเป็นเช่นไรันละพ่อนาเอเอยจุรู้จักประวัติบิดามา,านดาของเจ้าหรือไม่เพราว่า บิดารมานดาของเจ้านั้นมันชั่วชาสามารถขนาดไหนแม่ของเจ้าก็เละเทะพ่อของเจ้าก็ชั่วรายคนทั้งหลายเขาก็รู้ กับเขาไปทั่วร์อภูดง่ายๆว่ามีผัวไม่เป็นตัวเป็นตนแม่เจ้าใจบุญชอบทำบุญด้วยตูดด้วยก้นสร้างกุศลส่ด้วยยางมีผัวนี่มันร้องอยู่นี่มึงไม่ได้ยินมึงหูหนวกหรือไงเนี่ยก็ได้ยินนะแล้วทำไมอะฮะอะไรอะแล้วทำไมมันเยอะแยะอะไรทำไมมันรู้นี่มันอยู่ถึงสุโขทัยมันรู้ได้ยังไงเนี่ย หมอมันยังรู้เลยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยเขารู้กันท่วมว่าแล้วมีมึงไม่รู้อยู่คนเดียวเลยเนี่ยเอาแล้วกูไปไหนมาเลยเนี่ยฮะแล้วมึงโมโหทำไมมึงโมโหทำไมเนี่ยให้เรื่องนี้โมโหทำไมทำไมว่าคนเขามีน้ำใจเนี่ยเขามาช่วยมึงแบ่งเบาภาระดึงไม่ชอบเนี่ยนี่มึงบอกมาเลยไม่ต้องมาแบ่งเบาภาระกูเลยนะกูอยากเป็นคนมีภาระนะกูอยากเหนื่อยคนเดียว กูอยากมีพาระมือตัวภาระกูเลยเฮ้ยนี่งานมงคลนะเนี่ยนะเฮ้ยเออเออเห็นกันลูกด้วยเห็นกันลูกตั้งใจฟังนะจ้างงานมงคลใช่ครับอ่อใช่ครับพ่อนาคจะฟังเถิดหนอพ่อนาคอาจจะไม่ใช่ลูกของพ่อคนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นลูกที่ติดของแม่มาเพราะว่ามารดาของเจ้าก็ได้ก็เขาไปทั่วมัวก็เขาเลื่อยไปใช่ว่าอาจจดแล้วจะชั่วแต่แม่เสมอไรพ่อของเจ้าเอาก็เลวระยำทำดาไอแม่แต่ผู้หญิงพิการขาดวนดิ้นกระเดวกระเดวพ่อของเจ้า ก็ทำเขาแสลงนะพนาคเออโอ้โหเ้ยโอ้โหอะไรนี่โอ้แม่งเล่นทีเผออะไรพมึงเนี่ยมึงกัดชาขกูทำไมเนี่ยมึงฟังเขาพูดไหมอะไรนี่กูรู้นะเนี่ยฮะอะอะไรคนพิการอะอะไรบอกมาเลยอะไรคนพิการโอ้โหนี่ทำไมมึงเป็นคนหูเบาอย่างนี้เนี่ยฮะกูไปทำอะไรคนพิการล่ะฮะทั้งบอกมาสิแล้วยังไงก็วันนั้นนะคนพิการขาเขาด้วยเขาจะข้ามถนนไปโรงพยาบาลรถเขาไม่ได้มากูอุ้มไปส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี่กูผิดเหรอฮะโอ้ o, น้ำหน้าอย่างมึงนี่นะอุ้มผนพิการไปโรงพยาบาลอย่างมึงอุ้มเขาเข,าเข้าโรงแรมมาสิอย,ย่างมึงอ่ะโวยดีหาเรื่องจริงๆเลยเนะี่ยในลูกจะบวชนะเนี่ยไม่เชื่อแจ๊ครับผมยม่ได้เหตุการณ์ครับแจ๊พี่แค่เขาไม่ีนิสัยเงี้ยพี่ตอนน,นั้นเนี่ย่แยกครับอสอพทเลยครับตรงนี้เลยครับพี่ผู้หญิงขาด้วยกันสองข้างเลยครับพี่แค่อุ้มข้ามถนนส่งโรงพยาบาลดีครับแจ๊โรงพยาบาลอะไร ปี๊บอินทรีนิกผมได้อยู่ในเหตุการณ์เจ้ว่าไงจ๊ะต่อเลได้เลยใช่ไหมนี่มึงทำซะเห็นภาพเลยนะเนี่ยฮะมึงนั่งเฉยเฉได้ไม่ได้ของเนี่ยเฮ้ยไอหมอก็ร้องดีๆหน่อยสิเนี่ยฮะมนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรนักหนาเนี่ยอทำให้พ่อน้าคมันน้ำตาไหลหน่อยสิวะแต่กูไม่เชื่อจริงๆแกจริงๆอโห จะบคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฟทุกตัวนะขอให้มันเป็นจริงจะบอกให้นะที่เขาพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะกูไม่เชื่อหรอกมึงมีพยานกูก็ไม่เชื่อฮะคนอย่างมึงอะเป็นจริงวันก่อนกูเปิดไทยแล้วกูเห็นขาปตอใครอยู่กูจะถามหลายทีแล้วฮะกูบริจาคให้สมาคมเขาบริจาคแล้วมึงอย่ามาพูดเลยทําไมมึงชอบตลอดคุณพิการเนี่ยฮะพวกขาด้วนยมึงชอบใช่ไหมมึงชอบมึงก็บอกกูแซ่ เดี๋ยวกลับไปบ้านเนีกูตัดขาให้ก็ได้เอาไหมฮะนี่เดี๋ยวกูตัดให้เท่านี้เลยเนี่ยเนี่ยตัดให้เท่านี้เลยเอาไหมไม่พอใจนี่ตัดให้ตามขวามเลยเอาใช่ไหมให้เป็นประชดแดดเดียวแล้วไหมนี่มึงจะไม่เหลืออะไรให้กูบ้างเลยหรือไงเนี่ยฮะมึงจะมาชวนกูทะเลาะทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูจะมึงเที่ยวกูวนี่กูเห็นแก่ลูกนะกูเห็นแก่ลูกนะ เอาเดี๋ยวให้ลูกบวชก่อนเดี๋ยวเพิ่งเจอกูฆ่าบวชเดี๋ยวก่อนใจเย็นโถ่เชื่อบ่เถอใจเย็นโอ้ยฉันหายดีกว่ามึงเประจันโคลไปด้วยขอครับอาไรครับขอครับขอครับขอครับอพ่อเจ้าก็ใช่จะซื่อสัตย์กับแม่เจ้าสักเท่าไรให้แม่เจ้าหรือก็โง่และเป็นหัวเป็นควายหน้าอายเสียเต็มประดาโอ้โหมันยังไงกันนะพวกมึงเนี่ยฮะ แล้วมึงนี่ยังไงมึงนี่ยังไงมึงเคลียร์กูเลยดีกว่ากูอยากจะเคลียร์ตั้งนานแล้วมึงเคลียร์กูเลยมึงเคลียร์กูเลยมึงเคลียร์กูเลยมันยังไงมันยังไงอะมันยังไงอะเนธที่เขาพูดไปเลยกูเชื่อนะกูเชื่อนะฮะมึงเนี่ยรับหลังกูในกูว่าต้องมีแน่ๆเลยเนี่ยกูว่าต้องมีฮะมันยังไงเคลียร์กูเลยแค่ต่อหน้าคนนี่แหละจะได้รู้กันเลยว่ามึงเป็นคนยังไงฮะ นี่มึงมาขึ้นเสียงทำไมกับกูเนี่ยฮะทำไมอ่ะมึงเคยให้เกียรติกูบ้างอไหร่ทำไมกูได้ให้เกียรติ <คน S 2> มึงคนเย้ยๆเนี่ยกูอายคนเปแล้วนเนี่ยแล้วทำไมทำไมกูจะขึ้นเสียงกับมึงไม่ได้ทำไมทำไมมึงม็ด่ากูทำไมเนี่ยฮะฮะมึงอยากโดนใช่ไหมเนี่ยทำไมเอาไหมต่อนหน้าแขกเลยเยอะๆเอาไหมทำไมเอาสักทีดีไหมฉันไอ้ื่องาายเขงานบวชที่งานบวชกูไม่อยากมีกูไม่อยากมีแต่มันชวนให้กูมีมันชวนทำไมแล้วทงใหมกูจะด่ามึงไม่ได้ทำไมมึงไม่ใครทำไมกูบาถึงไม่ได้เพราะอะไรนี่จีบปากจีบคอขนาดนี้เลยเหรอแ แค่เขาบอกเลยแค่จะมีเ hmm. รื่องเลยพี่แค่ไอยของงานบวชเลยพี่มึงเข้ามาเลยโอ้โหแม่ปรีเข้ามาเลยมึงเข้ามาแทบได้จิ้มึงเข้ามาเลยนี่มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอมึงอยากลองใช่ไหมโอ้โหไอ้ผมวายนี่กูไม่กลัวมึงนะเว้ยอย่าคิดว่ากูจะยอมมึงนะนี่กูเห็นมึงเป็นผู้หญิงนะกูเห็นแล้วไงแล้วทำไมมึงอยากมึงอยากจะโดนใช่ไหมโอ้โหมึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอฮะ ไงแน่จริงนะแน่จริงมึงเข้ามาแทมึงเข้ามาเลยเออมึรงรวบรวความกล้ามหน่อยฮะแน่จริงลยนะ้มึงพุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาเลยเออมึองกล้าไหล่ะฮะยังไงมึงเอ,อยังไงฮะยังไงมึงเอยังไงนี่กูมีเรื่องอยงนี้ม่คิดจะห้ามกูบ้างเหรอ ตัวแฟนผมเห็นในงานครับใครผมมีแฟนแล้วแล้วผมก็ไม่ชอบอผู้หญิงชอบชายใครแฟนมึงอะไก่วรายุทด <c oughs> เดี๋ยวก่อนมึงกูม,มาเคลียร์กันเลยนี่นะมันไม่ต้องเคลียร์ละบวชเบิ่อคงไม่ต้องบวชละพอละกูมไม่อยากทะเลาะก,กับมึงกูอบอกตรงๆรง,รงเหตุไงเห็นหน้าแล้วหืมดีจริงจริงเหตุไาอยู่ว่ากูอายคนเป็นเนี่ยกูลูกผู้ชายนะเนี่ยทำไมอ่ะแล้วทำไมมึงเป็นอะไรเป็นมึงด่าไม่ได้เพราะอะไรอะไรของมึงเนี่ย ที่จ้องแต่จะห้ามกูคนเดียวเลยทำไมกูถึงจะด่ามึงไม่ได้ฮะต้อลอยหน้าลอยตาทำไมนี่กูไม่ใช่ลูกมึงนะเนี่ยฮะไม่รู้ว่าใครดูดนมกัวเป็นลูกหมดแหละทำไมแกด้วยนะแกด้วยพอพอพอเลิกเลยพอเลยเลิกไม่ต้องบงต้องบวชแล้วกูก็ไม่อยากให้ลูกบวชเป็นพรมึงคนเดียวแหละทำไมแกบของไปพอไม่ต้องบวชเดี๋ยวกลับไปกูจะฆ่ามึงหยุด ใครจะทะเลาะกับใครกูไม่สนใจแต่กูอยากรู้อยู่เรื่องเดียวกูอลูกไื่บนนักไม่ต้องหนักใจหรอกนองอาจจะเป็นลูกของพวกหมอเข้ามังก็ได้โอ้ยสิไมายไปเดี๋ยวมึงไปเลยคนขอกลับไปสุโขทัยมึงเลยมึงไปเลยเอาไปหมดเลยมันจงมาจับมันองมันคืนกูไปเลยโอ้ยจิไปาย พอแล้วไปบวชล้วไปเลยมึงกลับไปเลยนะอย่าให้กูเห็นหน้าเดี๋ยวกูกลับไปเคลียร์กับเมียกูก่อนมึงยังไงโหไปเฮ้าพวกแกหามันนี่ไม่รู้เป็นไงว่าไปทำขวัญที่ไหนเจ้าภาพทะเลาะกันทุกที่เลยพวกเราอย่างไม่รู้ตัวอีกใส่จะเป็นจาเพศ